ลูกชิ้นปลาร้อยเปอร์เซ็นต์อร่อยสะอาดปราศจากสารบอแรกซ์เราขายเพียงไม้ละสามบาทครับไม้ละสามบาทมาลองชิมกันได้นะครับชิมฟรีครับเรากล้าท้าให้คุณลองไม่อร่อยยินดีคืนเงินไม้ละสามบาทครับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ไม้ละสามบาทอร่อยสะอาดปราศจากสารบอแรกซ์เชิญเลยนะครับท่านที่เดินผ่านไปมาเชิญแวะมาลองชิมกันก่อนนะครับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่มีทั้งลูกชิ้นหมูแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์และลูกชิ้นปลาร้อยเปอร์เซ็นต์ชิมฟรีครับเราให้คุณชิมฟรีครับถูกอกถูกใจแล้วค่อยซื้อหากันไปครับไม้ละสามบาทครับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ไม้ละสามบาทเราขายเพียงไม้ละสามบาทครับไม้ละสามบาท
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกสวัสดีค่ะ อ้าว วันนั้นป้าเห็น ยังไม่ท้องไม่ใช่เหรอท้องแล้วค่ะ ยังไม่คลอดเลยค่ะเออ แต่ว่า ใส่ชุดนั่นเนาะ ป้าก็เลยเอออื ม ค่ะ ชุด ชุดละร้อยใช่ไหมคะ อืมชุดละร้อยเด้ อ แมงกะพรุน ย่างค่ะแมงกะพรุนย่างเด้ อ นี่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  ของลูกสาวเพิ่น ย่างน้ำมันงา ค่ะ นี่ แมงกะพรุนย่างน้ำมันงา สิบบาทเหรอคุณลูก โอ้ ถูกนะเนี่ย ถูกมาก ถูกอีหลีนะจ้าถูกอีหลี โอ้ยป้าบ่คิดว่าแมงกะพรุนสิบบาทสิได้กิน อืม ปาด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  นี่ค่ะ กะพรุนย่างน้ำมันงาเนาะจ้ะ
เชิญเลยนะครับมาชิมความอร่อยกับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่อร่อยสะอาดปราศจากสารบอแรกซ์ผลิตด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัยจากโรงงานที่ได้มาตรฐานและคงความอร่อยมายาวนานกว่า
ค่ะ ค่ะ นี่นี่นี่ อันนี้ก็สิเป็นอ่า
ยี่สิบปีนะครับจากแดนใต้สู่บ้านเราเจ้าแรกในประเทศครับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ลูกชิ้นหมูแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์และลูกชิ้นปลาร้อยเปอร์เซ็นต์อร่อยสะอาดปราศจากสารบอแรกซ์เราขายเพียงไม้ละสามบาทครับไม้ละสามบาทมาลองชิมกันได้นะครับชิมฟรีครับเรากล้าท้าให้คุณลองไม่อร่อยยินดีคืนเงิน
หอย หอยนางรมเนาะค่ะ ชุดละ ร้อยค่ะ สามกระปุกร้อยสามกระปุกร้อยมีผักกะ ถิน ผักกาดหอมแล้วก็ มี เอ่อ น้ำพริกเผา แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด หอมเจียวให้ แช่เย็นๆเนาะจ้ะ
ไม้ละสามบาทครับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ไม้ละสามบาทอร่อยสะอาดปราศจากสารบอแรกซ์เชิญเลยนะครับ
ค่ะ นี่ ค่ะ ค่ะ ชุดละร้อย ชุดละร้อยเด้อค่ะ ยำหอยก็มีเด้อ ยำหอยก็มี ค่ะ ค่ะ มาอุดหนุนได้เด้อจ้า ตลาดไนท์บาซ่าเฮาค่ะ สารคามเด้อจ้า สารคามค่ะค่ะค่ะ
เชิญเลยนะครับท่านที่เดินผ่านไปมาเชิญแวะมาลองชิมกันก่อนนะครับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่มีทั้งลูกชิ้นหมูแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์และลูกชิ้นปลาร้อยเปอร์เซ็นต์ชิมฟรีครับเราให้คุณชิมฟรีครับถูกอกถูกใจแล้วค่อยซื้อหากันไปครับไม้ละสามบาทครับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ไม้ละสามบาทโปรดระวังของปลอมลอกเลียนแบบนะครับสีสันอาจจะเหมือนกันแต่รสชาติและความอร่อยต่างกันครับ
อุ๊ย ฮะ อันนี้ พ่อแม่พี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีก ก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกเด้อพ่อแม่พี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกนี่ห้าบาท ซื้อที ซื้อสี่แถมหนึ่งค่ะซื้อสี่แถมหนึ่ง
ลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ลูกชิ้นหมูแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์และลูกชิ้นปลาร้อยเปอร์เซ็นต์อร่อยสะอาดปราศจากสารบอแรกซ์เราขายเพียงไม้ละสามบาทครับไม้ละสามบาทมาลองชิมกันได้นะครับชิมฟรีครับเรากล้าท้าให้คุณลองไม่อร่อยยินดี
ค่ะ มีทุกเส้นเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทุกเส้นทุกเส้น ค่ะ ขอทายหน่อยได้อจ้า ค่ะ นี่นี่ ค่ะ โอ้ย น่ากินค่ะ น่ากิน
จ้า
ค่ะ
เตี๋ยวแห้งโบราณจ้า
นี่นี่นี่ก๋วยเตี๋ยวแห้งโบราณเนาะจ้ะ อุ้ย คุณน่ะ ยี่สิบบาทน่ากิน
น่ากินไหม
น่ากินค่ะ น่ากิน โอ้ โอ้โฮ คุณน่ะ คนห่อเพิ่นก็ห่อเก่งเก่ง คุณน่ะ ห่อสวยห่องาม โอ้ โอ้ พู้นน่ะ พู้นน่ะ ค่ะ โอ้โฮ สุดยอด สุดยอด นี่แบบเป็นกระป๋อง แบบเป็นกล่อง แบบเป็นกระป๋องเนาะ ค่ะ อ่า ซื้อ ซื้อสี่แถมหนึ่ง ซื้อสี่แถมหนึ่ง
ซื้อสี่แถมหนึ่ง
ค่ะ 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 เพี้ย เพี้ย ขอส่องใกล้ๆแหน่จ้ะ
จ้าได้เลยค่ะนี่นี่นี่
โอ้ย เพี้ยเพี้ย
เกี๊ยวแห้งโบราณทำใหม่ๆเลยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวแห้งโบราณค่ะ
ทำใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยเนี่ยรับประกันความอร่อย
เพิ่นเฮ็ดใหม่ๆเด้อจ้ะ สุดยอดสุดยอด อืม รับประกันความอร่อย
จ้า
ค่ะ บ่ต้องรับประกันก็ได้ เห็นแล้วรู้แล้ว <laughs> เห็นแล้วรู้แล้วค่ะ
จ้า
สุดยอดของความอร่อยอยู่ที่นี่ล่ะ อื้อฮือ
จ้า
มามามาหลายเที่ยวสงสัยหยุดไปนานแม่นบ่จ๊ะ
ทำใหม่สด
ครับผม
เออ เพราะว่ามาหลายเที่ยวแต่บ่เห็น
ไปงานลอยกระทงครับ
เออ อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นี่นะคะ
ค่ะ โอ้ ไก่ ไก่ฉีกเขาสิใส่ในกล่องติค่ะ
จ้า
อัน อันพวก อัน เป็นห่อนี่ใส่ลูกชิ้น
เป็นห่อนี่เป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งโบราณ
อ๋อ
เดี๋ยวก็สิพัฒนาใส่กล่องหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ ทานโทษ ทานโทษ ขอ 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 อุ๊ย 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 ๆ ๆ ๆ ค่ะ อุ๊ย ตาแซ่บค่ะ ตาแซ่บ น่ากินเด้อค่ะ น่ากิน
<laughs>
สุดยอด สุดยอด อันนี้คือใส่กล่องเด้อค่ะใส่กล่อง
ชื่อร้านนายแสนค่ะ
ร้านนายแสน
จ้ะนายแสนบ่มีชื่อร้าน
ปา เออ
นั่นจ้ะ
ข้างหลังครับพ่อค้าข้างหลัง
อ๋อ นายแสนเด้อค่ะ ค่ะ นายแสนค่ะ นายแสน จำได้ง่าย ๆ ค่ะ
ยี่สิบห้าบาท
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้า
ค่ะ อันนี้ นี่บาร์บีคิวเด้อค่ะ บาร์บีคิว
ยี่สิบห้าบาท
ขออนุญาตหน่อยนะคะ ค่ะ อันนี้บาร์บีคิวค่ะพ่อแม่พี่น้อง อุ๊ย น่ากิน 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 สิบบาททุกอย่างเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เบคอนพันไส้กรอกค่ะ เบคอนพันไส้กรอกเพีย นี่ก็สิบบาทเป็นตาแซ่บค่ะ อันนี้เบคอนพันเห็ดเด้อจ้ะ นี่เบคอนพันเห็ดก็ตาแซ่บค่ะ อันนี้เนื้อบาร์บีคิวค่ะ สิบบาท สิบบาทก็ตาแซ่บ อันนี้เนื้อหมาล่าเด้อค่ะ หมาล่าก็สิบบาท อื้อหือ เห็ดบาร์บีคิว เห็ดบาร์บีคิว อันนี้ห้าบาท ป๊าด ยังมีให้เราได้กินอีกอยู่เด้อค่ะ ห้าบาท ห้าบาท โอ๊ย อันนี้หมูบาร์บีคิว หมูบาร์บีคิวห้าบาท อุ๊ย ค่ะ อันนี้หมูหมาล่าอีกห้าบาท อันนี้ไก่บาร์บีคิวอีกห้าบาท ป๊าด เฮ็ดจั่งใดเราจะตามทุนคืนได้ง่ายคะเนี่ย
ขายหลายค่ะ
ขายหลายเนาะ โอ๊ย มีแต่แนวห้าบาท ห้าบาทค่ะ ตามทุนตามนั่นยากอยู่เดะค่ะนี่แหม สั่วสิได้ทุน แต่ค่าซอสนี่ก็บักหลายแล้วเนาะ โอ้ โอ้โฮ สุดยอด ผู้ใดบ่ทันได้มากินเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ เอ่อ ตลาดไนท์บาซ่าเด้อจ้า จังหวัดมหาสารคาม มากินได้เลยค่ะ อ่า บาร์บีคิวเนื้อเนาะค่ะ เนื้อหมาล่ามีหมดนะคะ เห็ดบาร์บีคิวมีจ้า ห้าบาท สิบบาท มาได้เลยนะคะ ค่ะ ห้าบาท สิบบาทเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ อันนี้ อันนี้ตำแซ่บเด้อ ตำแซ่บ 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 อือ ขออนุญาตแหน่เด้อ
ค่ะ ระวังโค้งนะคะ
เพี้ย อุ๊ย เมืองครก เมืองครก เมืองครกพู้นน่ะ บักพริก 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 อู้ เพี้ย เพี้ย ตำอิหยังล่ะคะนี่ เพิ่นสั่งตำหยังแหน่ค่ะ
อ่าตำป่ากุ้งสดค่ะ
ตำป่ากุ้งสดเท่าใด แปดสิบรึร้อย
อ่า ร้อยซาวค่ะ
ร้อยซาว
ได้ทุกอย่างเลย ได้เครื่องป่าพร้อม ได้กุ้งพร้อมค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ พู้น ตำป่ากุ้งสดร้อยซาวเด้อพ่อแม่พี่น้อง โอ้โฮ ได้ทุกอย่าง เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บค่ะ นี่ บักเขือใส่ลงไป ค่ะ พี่ บักนาวปาดใส่ เนี่ย ในครก ในครก ค่ะ ตามด้วยน้ำปลาแดกเด้อค่ะ น้ำปลาแดก น้ำปลาแดกเพิ่นก็ อุ๊ย สูตรเด็ดเด้อค่ะ น่ะ ป๊าด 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 พี่ พี่ แต่กี้น่ะเป็นคนผู้ชายตำแม่น บ่
แม่นค่ะ ของร้านใหญ่ค่ะ มีหลายสาขาค่ะ
อ๋อมีหลายสาขา โอ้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 หลายสาขา
ตลาดต้นสนมีสาขาใหญ่
คุณน่ะ เออเออคุณน่ะ
อันนี้ออกรอบนอก
ค่ะ อันนี้ อันนี้บ่แม่นหน่อยๆเด้นี่ค่ะ กินได้ทั้งหมู่บ้านเลยเด้อนี่ค่ะ กินได้ทั้งหมู่บ้าน อิ่มทั้งหมู่บ้าน อืม ค่ะ อืมมีตำป่า
ป่ากุ้งสด
ตำป่ากุ้งสดเด้อพ่อแม่พี่น้องเพีย โอ้โฮ พู้นน่ะพู้นน่ะ ค่ะ ถั่วงอกใส่เข้าไป ถั่วงอกใส่ค่ะอุ๊ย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 โอ้โฮ ร้อยยี่สิบค่ะ กินทั้งหมู่บ้านก็บ่หมดเด้อนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินทั้งหมู่บ้านโลดนี่ หมู่บ้านนี้ก็กินบ่หมดไปเอิ้นมาอีกหมู่บ้านหนึ่งเด้อค่ะ กินซอยกัน ขอบคุณค่ะ